สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวตี้มาย่างไก่เด้อพี่น้องย่างไก่บ้านแซ่บหอมๆย่างไก่ตัวหนึ่งนี่ ตัวหนึ่งเหลือแค่นี้ล่ะพี่น้อง เมนูอาหารเย็นวันนี้ย่างไก่บ้านพี่น้อง ย่างตีนพร้อมบ่ได้เอาแต่หัวมา นี่ล่ะพี่น้อง ไก่บ้าน เหลืออยู่ ตำแจ่วพริกสด ใส่กระเทียมแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้ ย่างไก่ โอ้ย แต่แซ่บคัก ซื้อไก่มาแต่ตลาดมื้อนี้พี่น้อง ไก่บ้านเฮา ตำแจ่วเรียบร้อยแล้วพี่น้องย่างไก่แล้วแล้วผักเฮาที่จะกินต้นหอมผักชี อืม เมนูวันนี้ย่างไก่บ้านตำแจ่วพริกสดพี่น้องกำลังนึ่งข้าว ข้าวกำลังขึ้น มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวด้วยเตาถ่านนึ่งข้าวเตาถ่าน แล้วก็ย่างไก่ตำแจ่วพริกสดพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดเตาถ่านอย่างเดียว ไหนๆก็ได้ดังเตาแล้วก็เลยเฮ็ดเตาถ่านเบิดเลยมื้อนี้ เมนูบ้านๆเด้มื้อนี้ ข้าวกำลังขึ้น ข้าวสุกแล้วก็กินพี่น้อง กับข้าวเฮามื้อนี้ แซ่บๆเลยจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง ให้มาเบิ่งย่างไก่แล้วก็ตำแจ่วพริกสดแจ่วพริกสดก็ตำเอง ผักเฮาต้นหอมผักชีกินแกล้ม แก้มัน เบิ่งไก่บ้านโตหนึ่งได้แค่นี้นะพี่น้องคนละครึ่งคนละครึ่งของรัฐบาล คนละครึ่งสองร้อยเจ็ดสิบบาทโตนี้พี่น้อง ไก่บ้านย่างแซ่บๆมันๆเลย ตีนพร้อมสองตีน มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันอาหารวันนี้ แค่นี้ล่ะพี่น้องหวัดดีจ้า